คลิปนี้นะฮะคุณผู้ชมแอดไม่ได้มารีวิวรถคันจริง ไม่ได้รีวิวรถโมเดล แต่แอดจะขอพาคุณผู้ชมไปรีวิวสินค้าแท้จากตระกูลบ้านในเครือ โฟร์ตี้เอท Group ในประเทศไทย ซึ่งสิ่งที่เขาเอามานะครับผมมันมีที่เรียกว่าเป็นเสื้อผ้านะฮะคุณผู้ชมรุ่น Limited Edition ของเขาเลยก็ว่าได้นะครับคุณผู้ชม ซึ่งถ้าหากย้อนกลับไปนะครับผมเมื่อวันที่ หก สิงหาคมพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับผมเป็นช่วงเวลาที่ทาง ไอ แอม โฟร์ตี้เอท นะครับผมได้จัดคอนเสิร์ตที่มีชื่อว่า บี เอ็น เค โฟร์ตี้เอท versus ซี จี เอ็ม โฟร์ตี้เอท Concert The Battle of Idols นะครับผมซึ่งจะเป็นคอนเสิร์ตเป็นการปะกันระหว่าง member ฝั่ง บี เอ็น เค โฟร์ตี้เอท แล้วก็ ซี จี เอ็ม โฟร์ตี้เอท มาจอยกันในคอนเสิร์ตนี้นะครับคุณผู้ชมแล้วก็มีการประชันเพลงฮิตของทั้งสองวงมากองกันในคอนเสิร์ตนั้นคอนเสิร์ตเดียวนะฮะคุณผู้ชม ซึ่งในเวลานั้นได้มีการเปิดจำหน่ายสินค้าแท้รุ่นพิเศษเฉพาะงานนี้โดยเฉพาะนะฮะคุณผู้ชมโดยล็อตแรกนะฮะคุณผู้ชมจะมาในช่วงของหน้างานเลยนะครับ และหลังจากนั้นครับวันถัดมาจากวันงานนะครับก็คือวันที่ เจ็ด สิงหาคมพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ครับผมแอดก็ได้จัดไปนะครับผมในรอบของออนไลน์ก็คือเป็นการเปิดจองรอบที่สองแหละแต่กว่าจะมาลงถึงมือได้นั้นดันเป็นล็อตที่สามนะครับผมซึ่งที่กล่าวมาทั้งหมดนี้หมายถึงตัวเสื้อนะคุณผู้ชมเพราะอะไรรู้ไหมครับคุณผู้ชมล็อตที่สองน่ะได้ยินมาว่าตัวเสื้อดังกล่าวในล็อตที่สองเนี่ยมันจะเป็นล็อตสำหรับแฟนคลับท่านใดที่มาเยือนถึงรถโชว์ของ บี เอ็น เค โฟร์ตี้เอท ในเวลานั้นเนี่ยมันจะมีเสื้อตัวนั้นน่ะมากองขายกันอยู่ไม่ขายก็แจกแฟนคลับที่อยู่หน้างานที่มาร่วมสนุกภายในงานนั้นนะฮะคุณผู้ชมก็อาจจะมีการแจกจ่ายกันไปนะฮะคุณผู้ชมเลยทำให้ล็อตที่สั่งจองออนไลน์ในรอบวันที่เจ็ดสิงหาเนี่ยมันมาเป็นล็อตที่สามเลยแล้วเผลอๆเป็นล็อตสุดท้ายที่สามเถอะนะฮะคุณผู้ชมเพราะว่าในปัจจุบันนั้นเสื้อลายดังกล่าวก็ไม่มีการจำหน่ายอีกต่อไปแล้วนะครับซึ่งแอดจองไปเจ็ดสิงหาคมครับคุณผู้ชมแต่กว่าจะมาถึงมือได้นั้นตอนแรกเนี่ยทางต้นสังกัดเนี่ยเขาบอกว่าของจะถึงมือมิตรรักแฟนเพลงทั้งหลายในช่วงประมาณภายในเดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก แต่พอหลังพ้นเดือนตุลาคมปุ๊บยังไม่ถึงมือเลยสักรายจนกระทั่งมาตอนนี้นะฮะคุณผู้ชมณวันที่บันทึกคลิปนี้นะฮะคุณผู้ชม สิบสอง พฤศจิกายนพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ครับผมตัวเสื้อดังกล่าวนะฮะคุณผู้ชมถึงมือแอดไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะคุณผู้ชมแอดก็ได้รับพัสดุไปนะครับคุณผู้ชมและสภาพตัวกล่องพัสดุนะฮะประทานโทษนะฮะมุมด้านซ้ายขวานะฮะคุณผู้ชมของตัวกล่องนะคุณผู้ชมก็จะมีรอยเยินอยู่ประมาณหนึ่งซึ่งสงสัยว่าออเดอร์ในการสั่งเนี่ยน่าจะประมาณหนึ่งนี่แหละสำหรับล็อตออนไลน์เลยสภาพเป็นไปตามที่เห็นในภาพที่ผู้ชมเห็นอยู่ตรงนี้เลยนะครับคุณผู้ชมแล้วเปิดออกมานะฮะคุณผู้ชมก็จะพบกับตัว เสื้อนะครับคุณผู้ชมที่ซีลอย่างดีนะครับคุณผู้ชมแล้วซีลมาแบบถูกที่ถูกทางมากเลยนะครับคุณผู้ชม ก็จะพบเห็นกับเหล่าบรรดา หกตัวตึงของ Member บี เอ็น เค และ ซี จี เอ็ม นะคุณผู้ชมก็แบ่งเป็นฝั่ง บี เอ็น เค สาม ซี จี เอ็ม สาม ที่คุณผู้ชมอาจจะคุ้นหน้าคุ้นตากันดีนะครับผมว่าจะมีใครบ้างนะครับ แล้วพอหลังแกะแพ็คมาแค่นั้นแหละครับผมโอ้โห เสื้อนี่มาลายอย่างสวยเลยนะฮะคุณผู้ชมนี่เลยนะฮะคุณผู้ชมหน้าเสื้อนะครับผมก็จะสกรีนทั้งตัว member แล้วก็ตัวชื่อของงานนะฮะคุณผู้ชม ธีมเติมต่างๆนะฮะคุณผู้ชมก็มาราวกับหนังจักรวาล Star Wars กันเลยทีเดียวนะฮะคุณผู้ชมก็สมกับคำว่าเป็น The Battle of Idols จริงๆนะฮะคุณผู้ชม to the red side versus to the blue side กันเลยทีเดียวนะฮะคุณผู้ชม ส่วนตัวเนื้อสกรีนนะฮะคุณผู้ชมก็สกรีนก็แบบผิวจะ ลื่นๆหน่อยนะฮะคุณผู้ชมก็ นึกภาพประมาณว่าคุณซื้อสกีฬานี่แหละแล้วแถมสกรีนแบบไม่ได้สกรีนฝังเข้าไป ในตัวเสื้อนะคุณผู้ชม ถ้าเสื้อมาสกรีนอย่างนี้แล้ว แต่อันนี้มาเป็นผ้า cotton ด้วยนะคุณผู้ชมตัวเนื้อผ้านะฮะคุณผู้ชม เนื้อผ้าก็คุณภาพยังพอใช้ได้อยู่ในรูปแบบ first impression นะคุณผู้ชม แต่ก็ควรระวังนะฮะคุณผู้ชมก็คือว่าถ้าใครชอบซักแล้วก็เอาไปรีดนะครับคุณผู้ชมขอแนะนำเลยนะครับ ผมว่าอย่าไปรีดบริเวณตัวเนื้อสกรีนนะครับคุณผู้ชมเดี๋ยวไม่งั้นเนี่ยตัวสกรีนเนี่ยอาจจะขาดอยู่ก็เป็นได้นะครับคุณผู้ชมเอาแค่ตรงคอเสื้อนะระบุไว้ชัดเจนเลยนะครับผมว่าอย่ารีดตัวสกรีน ของเสื้อตัวนั้น โดยอย่างชัดเจนนะครับคุณผู้ชม ส่วนด้านหลังเสื้อครับผมก็จะพบกับ ตัวโลโก้ของตัวงานดังกล่าวนี้โดยตรงนะฮะคุณผู้ชมไซส์เสื้อที่แอดซื้อมานะครับคุณผู้ชมก็จะเป็นไซส์ L นะฮะคุณผู้ชม ซึ่งเหตุที่ซื้อนะผมไม่ใช่เพราะโอชิน้อง L นะฮะไม่เกี่ยวนะฮะคุณผู้ชม พอหลังจากใส่ได้แค่นั้นแหละครับคุณผู้ชมโอ้โหพอดีตัวเลยนะฮะคุณผู้ชมก็ ใส่ได้ครับคุณผู้ชมใส่แล้วเท่เท่ประมาณที่จะพร้อมขิงเหล่าบรรดามิตรรักแฟนเพลงได้นะฮะคุณผู้ชมใส่ออกนอกงานที่ไม่เกี่ยวข้องกับไอดอลก็เท่ไปอีกแบบหนึ่งนะฮะคุณผู้ชมก็อารมณ์ประมาณพวกเสื้อเมทัลลิก้านะฮะคุณผู้ชม ซึ่งราคาค่าตัวนะฮะคุณผู้ชมไม่ว่าจะซื้อไซส์ไหนก็ตามนะฮะคุณผู้ชมและรวมไปถึงว่าจะซื้อเสื้ออะไรก็ตามที่เป็นของ ไอ เอ็ม โฟร์ตี้เอท โดยเฉพาะเหล่าบรรดาซีรีส์ตัว T-shirt นะฮะคุณผู้ชมซึ่งยกเว้นไอตัวเสื้อคลุมลายสันทรายนะอันนั้นจะอีกเรทราคาหนึ่งนะครับคุณผู้ชม ขายราคาเท่ากันหมดนะครับผม สี่ร้อยแปดสิบ บาทนะฮะคุณผู้ชม และตอนนี้เสื้อลายดังกล่าวไม่มีขายต่อไปแล้วนะฮะคุณผู้ชม ถ้าจะไปหาตามรถโชว์ตอนนี้นะ ถ้าไปหาตามซุ้ม merchandise เนี่ย บอกเลยนะ ไม่มีขายต่อไปแล้วนะฮะคุณผู้ชมก็คือว่าหมดแล้วหมดเลยสำหรับซีรีส์นี้ แต่ๆคุณอาจจะเห็นได้ในกองตลาดมือสองนะฮะคุณผู้ชมไม่ทั้งแหล่งออนไลน์ไม่ก็หน้างานนะฮะคุณผู้ชม แล้วปรากฏว่า พอขายมือสองแล้วปุ๊บเนี่ยราคาของเสื้ออาจจะถูกกว่านั้นอยู่ก็เป็นได้นะครับและเหตุผลที่แอดได้ซื้อเสื้อตัวดังกล่าวนะฮะคุณผู้ชมว่า ซื้อไปเพื่ออะไรนะฮะคุณผู้ชมก็ หลายคนก็บอกว่าไปงานมาแล้วใช่ไหมฮะคุณผู้ชมก็ซื้อเสื้อตัวนี้ด้วยจะได้แบบว่า เฮ้ยไอตัวฉันเนี่ยเคยมาเหยียบงานนี้มาแล้วนะแต่สำหรับผมไม่ใช่ตามที่คุณคิดนะฮะคุณผู้ชมเหตุที่แอดซื้อนะครับผมก็เป็นเพราะว่าลายเสื้อสวยใช่ครับแค่นั้นเลยครับลายเสื้อสวยแค่นั้นเลย แอดก็เลยไปจองนะครับคุณผู้ชมแล้วก็รอกว่าจะส่งมาได้ก็รอไปสามเดือนเศษนะครับคุณผู้ชมสุดท้ายก็มา ถึงมือจนได้นะครับคุณผู้ชมและ งานแรกที่แอดจะใส่เสื้อตัวนี้จะไปที่งานไหนเหรอ อืม บอกเลยนะ มอเตอร์เอ็กซ์โปนี้เจอกันนะฮะคุณผู้ชมสำหรับใครที่อยู่เมืองทองเตรียมตัวเจอกันได้แต่ขออย่างเดียวนะอย่าเจอในระหว่างที่ผมกำลังถ่ายงานอยู่นะฮะเข้าใจตรงกันนะครับและนี่คือทั้งหมดของเสื้อ Battle of Idols ในมุมมองของแอด Yota Yongburee กับรูปแบบ First Impression นั่นเองครับ